สรุปคุณทิมพิธารอดได้เป็นสสต่อเพราะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า itv ไม่ได้ประกอบกิจการสื่ออยู่ณวันที่พรรคก้าวไกลยื่นสมัครบัญชีรายชื่อสสค่ะ ประเด็นแรกคือคุณทิมพิธาถือครองหุ้นบริษัท itv จริงไหมบอกว่าถือครองหุ้นจริงแม้ว่า สี่หมื่นสองพัน หุ้นเนี่ยคิดไปแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่แปด เท่านั้นไม่สามารถจะครอบงำกิจการสื่อได้แต่กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าจำนวนเท่าไหร่ถือก็คือถือค่ะประเด็นที่สองแล้วเป็นหุ้นสื่อไหมจากหลักฐานหลายอย่างเนี่ยศาลมองว่าในวันที่พรรคก้าวไกลยื่นสมัครบัญชีรายชื่อสสเนี่ย itv ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้วไม่ได้มีรายได้จากการทำสื่อไม่มีพนักงานไม่มีใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสื่อเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าในวันยื่นสมัครก็ itv ไม่ได้ประกอบกิจการสื่ออยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้าข่ายแค่ถือครองหุ้นบริษัท itv จริงแต่หุ้นที่ถือนั้นไม่ใช่สื่อนั่นเองค่ะทำให้วันนี้คุณพิธายังได้เป็นสสต่อนั่นเองแต่ก่อนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราทุกคนอาจต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าศาลเนี่ยได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นบวกหรือว่าลบต่อคดีเนี่ยถือว่าเป็นการชี้นำแล้วก็เป็นการกดดันศาลนั่นเองค่ะ